กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
หลังจากกินกาแฟแล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งเคล็ดลับ
ก็สิเหลือไว้อยู่หวีหนึ่งก็สิเหลือไว้ก็สิต้มประมาณนี้พี่น้อง ต้มไปได้สิบนาที สิบนาที มาเปิดเบิ่ง ได้แล้วพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้ก็ปิดแก๊สแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็บ่ต้องต้มสุกเกินไปกล้วยเราสุกแล้วนะ ปิดแก๊สให้มันเย็นแล้วก็เอาปอก หลังจากเราปอกกล้วยแล้วพี่น้อง กล้วยก็สิได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็สิเอาไปตากแดด น้ำของมันก็สิย่อยลงมาเราก็จั่งสิเอามาอบ อบแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นพี่น้อง ไว้กินกับกาแฟพี่น้อง ไปพี่น้องไปตากก่อน
ตากกล้วยไว้บนหลังคาประมาณสองแดดพี่น้องสองแดดเราก็จั่งสิเอามาเก็บไว้ในตู้เย็น หลังจากเราตากได้แดดหนึ่งแล้วพี่น้องเอาลงมาอบพี่น้อง อบอ่าอบให้มันแห้งๆประมาณนี้แล้วเราก็สิเก็บใส่กล่องตั้งตู้เย็นพี่น้อง
อืม
เวลาอยากกินเราก็เอามาอุ่นเนาะพี่น้องเอามาอุ่นแล้วก็กินกับกาแฟ
น่ากินหอมพี่น้อง